ในพื้นที่จังหวัดน่านนะคะที่ในขณะนี้ก็ต้อง ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะได้เตรียมความพร้อมรับมือนะคะขน ของขึ้นในสู่ที่สูงด้วยเพื่อที่จะไม่ให้รับความเสียหายรวมถึงพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะคะก็จะต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์ที่ทางการได้จัดเตรียมไว้ให้อันนี้เราขอความร่วมมือจากทุกๆท่านนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินได้มากที่สุด ในส่วนของจังหวัดน่านนะคะในขณะนี้ทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกนะคะที่38ก็ได้นำกำลังทหารอยู่ในพื้นที่แล้วเพื่อที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้จัดเตรียมในเรื่องของระบบในการทำงานได้พร้อมทุกๆระบบแล้วไม่ว่าจะเป็นการดูแลกลุ่มเปราะบางนะคะการดูแลในเรื่องของอาหารเครื่องใช้ เรื่องของ ระบบสาธารณสุขต่างๆนะคะก็ลงให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องย้ำเตือนค่ะว่าในขณะนี้นะคะน้ำที่กำลังจะเข้าสู่ในพื้นที่เศรษฐกิจจังหวัดน่านเนี่ยมีปริมาณที่ คาดการณ์ว่า1ชั่วโมง30เซนนะคะถือว่า เป็นในปริมาณที่สูงซึ่งทางดิฉันเองได้สั่งการนะคะให้ทางปภ.นำเครื่องสูบน้ำลงไปในพื้นที่เพิ่มเติมรวมถึงทางกรมชลประทานด้วยที่มีเครื่องมือเครื่องสูบน้ำอยู่ก็เพื่อที่จะบรรเทาน้ำนะคะที่จะเข้ามาสู่ในพื้นที่ส่วนกลางนั้นให้มีระดับ ลดน้อยลงมากที่สุดด้วยเช่นเดียวกันก็คิดว่าจะได้สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะน้ำยังมาแน่นอนฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนได้เตรียมพร้อมรับมือด้วยค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ